ความฝันอย่างหนึ่งในชีวิตนะคะก็คือการที่จะนำผ้าไทยเนี่ยไปออกสู่สายตาชาวโลกค่ะ แล้วก็รายการ Royaume De Siam เนี่ยเราก็ไปมาหลายที่มากเลยค่ะครั้งนี้ก็จะต้องติดตามกันนะคะว่าเราเนี่ยไปที่ประเทศไหนแล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างไรนะคะไปติดตามกันดูนะคะ ครั้งนี้ Royaume De Siam มีโอกาสได้ไปที่เมืองมิลาน ไปเยือนมหาวิหารดูโอโมแห่งมิลานโน พวกเราทุกคนใส่ผ้าไทยถ่ายแบบที่มหาวิหารแห่งนี้ ผู้คนนักท่องเที่ยว บรรยากาศดีมาก มีนาเดีย นิชา น้องรถเมย์และแคนดิสเลม ทุกคนน่ารักมากๆ พวกเราทุกคนสวมใส่ชุดที่ตัดเย็บด้วยผ้าไหมไทย แล้วก็โดดเด่น perfect ที่สุดค่ะ ครั้งนี้เนี่ยที่เรามาอิตาลีเนี่ยเราก็ได้ใช้ผ้ามัดหมี่ เพราะว่าเป็นผ้าที่ทอเคยเห็นผ้ามัดหมี่นะคะเนี่ยที่ใส่อยู่เนี่ยก็เป็นผ้ามัดหมี่นะคะมันก็จะมีการทอลายแล้วก็ประณีตมากด้วยเทคนิคมัดหมี่เนี่ยก็จะมีลวดลายซับซ้อน ดังนั้นเวลาที่ออกสู่สายตาคนข้างนอกเนี่ยมันก็จะมีเอกลักษณ์ที่สวยงามแล้วก็ดูหรูหรามาก
Hello. Hi. Hi everyone, I'm Candice Lam and I'm an actress and fashion model. So I actually support sustainability. So when Nadia approached me about promoting Thai silk, I was very, very eager to join the project because to me, handmade, preserving the culture and tradition is very important. So I was very, very happy to be part of this project. And when I wear the garments, it's very light, it's very refined, and it's all handmade. The details are very, very special. And also it's very light, very breathable, and it moves really well. So I'm personally a fan of silk. So I'm very happy to be part of this project, and I thought this is a beautiful collaboration.
ผ้าไหมมัดหมี่นี่เป็นผ้าไหมที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษเมื่อหลายร้อยปี ลายผ้าไหมมัดหมี่ของอำเภอชนบทมีตั้ง500ลายนะคะ เริ่มจากต้นน้ำคือการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมแล้วก็สาวเป็นเส้นไหมดิบแบบนี้นะคะ นี่ก็คือการกวักไหมค่ะ กวักเพื่อเรียงเส้นไหมให้เป็นระเบียบเพื่อที่จะเอาไปเข้าขั้นตอนต่อไปได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เป็นไหมน้อยเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปตีเกลียวอีกรอบหนึ่งค่ะ ต่อไปก็คือเป็นการค้นหัวหมี่นะคะ ขั้นตอนนี้คือเราค้นเพื่อที่จะเอาไปมัดหรือเอาไปแต้มให้เป็นเกิดลายบนเส้นไหมอะค่ะ การมัดหมี่เนี่ยก็คือมัดเก็บสีมัดเก็บลายเก็บสีเอาไว้ก่อนขั้นแรกนะคะ มันจะมีขั้นต่อไปก็คือการย้อมสี ถ้าสมมติว่าเรามัดเหลืองเราไปลงสีแดง เราก็ต้องมามัดสีแดงเอาไว้ ถ้าย้อม5สีผ้าผืนนั้น5สีก็คือ ย้อม5ครั้งมัด5ครั้ง มัดเป็นลายโมเดิร์นก็ได้ มัดเป็นลายที่เล็กๆก็ได้ มีความประณีตสูงๆก็จะย้อมอบหลายสีมากเลยค่ะ มาแก้ฟางออกคือขั้นตอนจะยุ่งยาก ถ้าหัวหมี่หัวหนึ่งนี่ ครึ่งเดือนค่ะ ใช่ เพราะว่ามัดหลายครั้งก็แกะเยอะได้แกะเยอะๆค่ะ มันก็ใช้เวลาเป็นเดือนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเป็นการทอแล้วล่ะค่ะ อันนี้เป็นผ้าพันคอค่ะ ลายดอกกุหลาบเป็นช่อค่ะ ซึ่งสินค้าตัวนี้ก็ขายดี เราส่งตามห้างค่ะ อันนี้ก็เป็นผ้ามัดหมี่ทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ลายแคนแก่นคูนลายประจำจังหวัดขอนแก่น อันนี้ขอดอกรักราชกัญญาของพระองค์หญิงปีที่แล้วค่ะ ลายขันหมากเบงลายขึ้นชื่อของอำเภอชนบทอย่างสวยค่ะ
สวยมาก
ชิ้นนี้แค่ 35,000 เองค่ะ เนี่ยฟองขึ้นน้ำค่ะ อันนี้ก็เหมือนน้ำวน อันนี้ลายโมเดิร์นเอามาตัดชุด ห้องมัดหมี่ค่ะ เจ้ามีแต่มัดหมี่ค่ะ รามเกียรติ์อยู่ตรงนี้ค่ะ กรอบนี้ 45,000 ค่ะ แม่แต่งตัวไปเวลาไปประชุมไปเฝ้าพระองค์หญิง ท่านก็ชมว่า ผ้าไทยใส่ให้สนุกจริงๆ
ใช่
<laughs> ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดไทยเรือนต้นไทยจักรีอะไรเลย
หรือไม่ต้องเป็นคนแก่ใส่
มันก็แก่อยู่แล้วไงคะคน
<laughs> ไม่เลยแต่แบบ
Hi, we are in Castello di Roncade. Castello in Italian means castle, but we are not actually in a proper medieval castle. We are in a Venetian villa. This villa was made by a Venetian couple. Villa was made in 1508, so it's more than 500 years old.
Wow.
And that clock over there is amazing. It's one of the oldest clocks in private property in Italy.
How many years that?
More than 500 years old, that too.
Castello di Roncade มันก็จริงๆแล้วเจ้าของเนี่ยค่ะเป็น Baron กับ Baroness นะคะ
So the Baron and Baroness is
Still,
stay here still.
they live here on that side of the villa. They started to produce wine in the 50s, is still today on with the fourth generation of this family. Let's go and have a look at our vineyards. Follow me.
เขาเก็บไปแล้วนะคะ แบบว่ามันเป็นช่วงที่แบบว่าองุ่นมันถูกเก็บแล้ว เราก็เลยได้มาต้องชิมซะหน่อยนะคะ หวานมากเลยอะ ก็อยากให้ทุกคนกดไลค์กดตามนะคะ รายการ Royaume De Siam แล้วก็อีกหลาย ๆ รายการนะคะ ที่พี่นาเดียได้ทำอยู่ เพราะว่ามันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรม การท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าเราจะไปไหนนะคะ as a global citizen เราก็พยายามไปเรียนรู้วัฒนธรรม แล้วก็อยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อน ๆ ได้รับชมกันค่ะ
500 years old wine cellar, and here we age our red wines. We have also a special room for our special wine, is Villa Giustiniana from Castello di Roncade. And here we have the private collection of the Ciani Bassetti family, and we have bottles from the 50s to today. Wine changes through the years, so we know that it's very good to be drink between 20 to 30 years in bottle.
So like the taste has not changed for 20 to 30.
It will be better.
Oh.
Here we have the private collection of our special wine from Castello di Roncade.
เราก็มีห้องเก็บไวน์ที่เป็นไวน์เก่าแก่มาก แล้วก็ได้รางวัลมากด้วย ท่านบารอนเนี่ยยังทำ winery ด้วย แล้วก็เขาก็ออกมาต้อนรับ แล้วเราก็ได้ทั้งชิมไวน์ได้ชมไร่ไวน์แบบโบราณเลยนะคะ แล้วก็ที่เก็บไวน์แบบถังไวน์ของเขาเนี่ยมีอายุกว่า 500 ปีอะ
Our best wine.
This is the best wine.
The best wine.
Hands up and cheers.
Nadia, Lynn.
ทีมงานน้องต้าหันมานิดนึง say hi หน่อย ห้องใหญ่โตมาก
แบบสบายๆเลยจ้า
คิดถึงตอน 500 ปีที่แล้วห้องนี้จะเป็นอะไร
เขาจะต้องเปิดมาว่ามีข้าศึกมาหรือเปล่า นี่แล้วก็ดูว่าโอเคมันเป็นอะไรบ้างมีปืนใหญ่ เรือรบอะไรต่างๆ
เขาให้นอน4 คนเพราะอะไรรู้ไหมคะ ไม่งั้นถ้านอนคนเดียวทหารจะมาแบบ ก๊อกก๊อกก๊อก
This is cotton line or silk, silk, only silk. Okay, I love this. The color and the design, also the size. It's very nice. Beautiful, beautiful.
แล้วก็เราก็มีโอกาสได้ไปที่เมือง Venice ด้วยนะคะ แล้วก็ที่เมืองเนี้ยที่เราเคยเห็นเนาะมันก็จะไปล่องแม่น้ำใสสวยๆแล้วก็ผ่านแบบ รอบๆสถานที่รอบๆก็จะเป็น church แล้วก็เป็นตึกโบราณโบราณอย่างที่เห็นในหนังนะคะมันโรแมนติกมากเวลาที่เราได้ไปล่องเรือแบบนี้กับสาวๆนะคะแล้วก็ยังได้ใส่ชุดผ้าไหมเนี่ยออกไปแบบคือจริงๆมันก็ดูแบบเป็นเรื่องที่เราก็ไม่คิดว่ามันจะเข้ากันใช่ไหมเพราะว่าผ้าไหมดูจะเหมือนแบบเป็นทางการแต่จริงๆแล้วเนี่ยครั้งนี้เราเอาคอลเลกชันที่มันออกจะเป็นอะไรที่แบบทันสมัยมากๆเลยอะ แล้วก็เหมือนมันดูเป็นลำลองเข้ากับบรรยากาศที่บอกว่ามันยังคงความ luxury แต่เซ็กซี่แล้วก็ออกจะทันสมัยเข้ากับเหตุการณ์ปัจจุบันด้วยนะคะ ดังนั้นประสบการณ์นะคะในการไป ที่มิลานครั้งนี้แล้วก็เมืองเวนิสนะคะมันเป็นประสบการณ์ที่แบบพี่ประทับใจมากผ้าไหมเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผ้าแต่มันเป็นวัฒนธรรมไทย มันเป็นเหมือนตัวแทนประเทศไทย ดังนั้นเวลาที่เราทุกคนเนี่ยค่ะเป็นคนไทยเวลาเราออกไปเนาะแล้วเราได้นำผ้าไทยเนี่ยออกไปด้วยก็เหมือนมันโชว์เอกลักษณ์ที่เรามีเหมือนเป็นตัวตนนะที่เราไปสร้างตัวตนกันทั้งหลายเนี่ยพี่ว่าอันเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งเพราะเราเป็นไทยเราควรภูมิใจในความเป็นไทยประเทศไทยเรามีสิ่งดีก็คือผ้าไหมของเราที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเนี่ยค่ะออกไปแล้วเราก็เหมือนมัน speak itself ให้คนทั้งโลกได้รู้ว่ามันสวยงามใช่ไหมคะดังนั้นก็มาร่วมกันเป็น soft power ในการพาสินค้าไทยนะคะแล้วก็ฝีมือคนไทยเอกลักษณ์ไทยออกไปให้คนชาวโลกได้รับรู้กันค่ะ Thank you all so much for watching. Your support means the world to us, and we appreciate if you like, comment, and share. See you in the next video.